เดี๋ยวเราจะมาฝึกภาษาในอาเซียนกัน นะฮะ มันจะมีอย่างน้อยๆเนี่ยนะฮะการพูดภาษาของของของประเทศเพื่อนบ้านได้เนี่ย โอเคเราอาจจะแค่พูดได้แค่สองสามคำถามว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรไหม บางคนเขาบอกอุ้ยพูดได้แค่นี้อย่าพูดเลยดีกว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนฝรั่งอาจารย์เราเห็นมันสวัสดีครับมันพูดชัดไหมอาจารย์ มันไหว้มันก็ เอานิ้วทิ่มอะไรเราก็ยังเห็นเลยก็มีความรู้สึกยังไงฮะ มันก็เอ็นดูเนาะอาจารย์มันพูดได้นิดๆหน่อยๆอุ้ยตายละน่าเอ็นดูเหมือนเราไปที่ไหนก็แล้วแต่พูดได้นิดๆหน่อยๆมันก็ดูน่าเอ็นดูนะ อ่ะภาษาแรกนะคะอาจารย์ภาษาพม่า สวัสดีพม่านะคะบอกว่ามิงกะลาบะ มิงกะลาบะ เอาฝั่งนี้มิงกะลาบะ มิงกะลาบะ มิงกะลาบะ มิงกะลาบะนะฮะสวัสดีนะฮะ นะฮะขอบคุณบอกเจซูตินปาเด เจซูตินปาเด ลาก่อนบอกตุยบาองเม ตุยบาตงเม ตุยบาตงเม เอาภาษาเวียดนามมั่งนะฮะภาษาเวียดนามมั่ง สวัสดีเขาบอกว่าเจ้า เจ้า ขอบคุณเขาบอกกามเอิญ กามเอิญ กามเอิญ ลาก่อนนะอาจารย์ ตาเบียด ตาเบียด อาจารย์ทำอกด้วยนะตาเบียด เพราะว่าแหมบางทีเนาะคนไทยเราบอกว่าเนี่ยวรรณยุกต์ของไทยนะฮะหนังสือเก่าๆหรืออะไรเก่าๆบอกเนี่ยวรรณยุกต์ของเราเนี่ยนะเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดเลยเป็นภาษาที่มีวรรณยุกต์แต่จริงๆแล้วเนี่ยภาษาแถวๆเนี่ยอาจารย์มีวรรณยุกต์แทบทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะภาษาเวียดนามเนี่ยเขามีมากกว่าเรา ตะเงี้ยเขาก็ถือเป็นหนึ่งวรรณยุกต์ ภาษาลาวอันนี้ง่ายนะครับภาษาลาวเนี่ยสวัสดีเขาบอกว่าสบายดีสบายดี ขอบคุณเขาไม่มีนะเขามีขอบใจ ขอบใจนะฮะแล้วก็ลาก่อนเขาก็คือลาก่อนนะครับ สำเนียง ขอบใจ ขอบใจสวัสดีสบายดีสบายดีสำเนียงเขาจะคล้ายคล้าย คล้ายๆภาษาเชียงใหม่ผสมกับภาษาอีสานนะอาจารย์ ใจเด้อขอบใจเด้อสบายดีสบายดีนะฮะ ภาษามาเลนะฮะ เอาง่ายๆนะอาจารย์ผมไปถามมาเลมาละเอา selamat คำเดียวพอ ตามวัยเนาะอาจารย์ตามวัย selamat พอละ selamat เหมือนสลามบ้านเราอาจารย์มาเล่นลิเกมาเล่นนะสลามมานะเนี่ย selamat สลามนะฮะ ขอบคุณบอก terima kasih ลาก่อนก็คือ selamat jalan เมื่อเช้าผมบอกไปแล้วนะฮะ jalan ก็คือถนนใช่ไหมฮะ selamat jalan เอาภาษาอินโดนีเซียคล้ายๆกันนะครับ ภาษาอินโดนีเซียคล้ายๆกันข้ามไปก็ได้ครับอาจารย์ ภาษาเขมรมั่ง ภาษาเขมรนะฮะสวัสดีบอกจุมเรียบซัวหรือซัวสเดยก็ได้นะฮะซัวสเดยดีกว่าคล้ายๆสวัสดีซัวสเดย ซัวสเดยนะฮะขอบคุณบอกอกุล ลาก่อนบอกเลียเซนไฮ เลียเซนไฮ เลียเซนไฮ ภาษาตากาล็อกนะฮะสวัสดีบอกตากาล็อกนี่ก็คือพวกฟิลิปปินส์นะฮะ mabuhay นะฮะ mabuhay ถ้าเป็นขอบคุณนี่คือ salamat นะฮะลาก่อนนี่คือ paalam นะฮะ paalam นะฮะ
ตัวชี้วัดผู้เรียนครบแล้ว ตัวชี้วัดครูครบแล้ว วิเคราะห์ตนเองวิเคราะห์แล้ว ได้เรียนรู้ภาษา เห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษแล้วนะคะ แล้วก็เห็นความสำคัญของไอ้ถ้อยคำเล็กๆน้อยๆเนี่ยว่าจริงๆมันคือมิตรจิตมิตรใจอ่ะฉันอยากเป็นเพื่อนเธอนะ ฉันพูดภาษาเธอได้อ่ะแล้วก็ไปฝึกกันนะคะ ที่จริงเวลาเราพูดคำว่าบูรณาการเนี่ย มันมองแค่ตัวเนื้อหานะอาจารย์ มันมองแค่ตัวเนื้อหา แต่ถ้าเราพูดถึงการจัดการเรียนรู้ มันมีวิธีการเยอะแยะ อย่างแกฟฟิตี้เนี่ยหรือแกฟฟิติเนี่ยนั่นนะคะ มันเป็นกระบวนการซึ่ง มีมากมายมีสิ่งที่สนุกสนานอีกเยอะแยะนะคะ แต่วันนี้ในในหัวข้อเรามีเรื่องบูรณาการพูดเข้ามานิดนึง ก็จะทำให้อาจารย์เห็นว่าเออวันนี้เรากลับไปเราคิดซิว่าเราจะบูรณาการบูรณาการอาเซียน กับกลุ่มสาระการงานจะทำยังไง กับภาษาไทยทำไงจะสุขภละจะทำยังไงนะคะ ถ้าเราย้อนไปดูพรบนะคะพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะคะฉบับปรับปรุงนะคะเล่มสีเหลืองๆเราไม่ค่อยอ่านกันเนาะนะคะเราไม่ค่อยอ่านกันย้อนไปอ่านนิดนึงนะคะอาจารย์จะเจอในมาตราที่หก เขาพูดว่าการจัดการเรียนการสอนการจัดการศึกษาเนี่ยต้องพัฒนาคนไทยให้สมบูรณ์เนี่ยคือที่มาของบูรณาการ เพราะคำว่าบูรณาการก็คือบูรณะ รวมกับคำว่าอาการะ ก็แปลว่าทำให้สมบูรณ์ทำให้เต็ม เด็กหนึ่งคนนี่ต้องสมบูรณ์นะถูกบูรณาการทั้งร่างกาย ความเข้มแข็งการดูแลสุขภาพอนามัยออกกำลังกายสุขภาละจิตใจนะคะกับพวกศีลธรรมจรรยาทั้งหลายแหล่กลุ่มสาระสังคมรับไปสติปัญญาความรู้ นะคะก็แต่ละกลุ่มสาระก็มีเนื้อหาของตัวเองที่จะบูรณาการเข้าไปในตัวเด็กเหล่านี้จะหลอมรวมเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะ พอหลังจากมาตราที่หกแล้วเราจะเจอคำว่าบูรณาการอีกในมาตราที่ยี่สิบสาม เวลาเราจัดการเรียนรู้พรบบอกว่าเราต้องเน้นความสำคัญทั้งความรู้คุณธรรมกระบวนการเรียนรู้และ ทุกอย่างเนี่ยบูรณาการค่ะอาจารย์คือสอนอะไรก็ตามต้องบูรณาการความรู้เข้าไปคุณธรรมเข้าไปกระบวนการเข้าไป เป็นไงบูรณาการนะคะ มาตราที่ยี่สิบสี่เริ่มขยายความหมายของคำว่าบูรณาการแล้วนะคะนั่นก็คือยี่สิบสามบอกว่ายี่สิบสามบอกว่าความรู้คุณธรรมกระบวนการต้องบูรณาการนะคะมาตรานี้ก็จะบอกว่าบูรณาการนั้นเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ผสมผสานสาระความรู้ต่างๆอย่างได้สัดส่วนกัน อาจารย์จะต้องเอามารวมกันนะคะอาจารย์มารวมกันอาจารย์อาจจะเอาการงานกับเทคโนโลยีมารวมกันอยู่ในกลุ่มของอาจารย์อสุขะพละมารวมกันในกลุ่มของอาจารย์ภาษาไทยอาจจะมารวมกับการงานรวมนอกกลุ่มยังไงก็ได้เป็นเรื่องของตัวเนื้อหานะคะอาจจะค่อยๆคุยกันนะคะว่าเราจะรวมแบบไหนเราจะต้องเอาสาระความรู้ทั้งหลายแหล่มาล้อมรวมกันให้มันได้สัดส่วนสมดุลกัน ถ้าดิฉันจะพูดเรื่องการบูรณาการและอุปมาอุปไมยดิฉันจะพูดว่ามันเหมือนน้ำผึ้ง เหมือนน้ำผึ้งหนึ่งหยด ผึ้งจำไม่ได้หรอกค่ะว่าผึ้งเอา เกสรดอกไม้ต้นไหนมาบ้าง แต่จะเป็นแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเอามารวมจนกระทั่งเราชิมน้ำผึ้งหยดนี้เข้าไปลิ้มรสเข้าไปเราไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะไอ้ไอ้ไอ้นี่มันมาจากดอกไม้ดอกนี้นะอันนี้จากดอกนี้นะนะคะอันนั้นน่าจะเป็นการอุปมาอุปไมยความหมายของการบูรณาการได้ อันนี้อันนี้เป็นความหมายเต็มๆนะคะเขาหมายถึงการทำให้หน่วยย่อยๆมาสัมพันธ์กันนะคะทำหน้าที่ประสานกันเป็นองค์รวม พูดง่ายๆคือเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองบูรณาการเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองเราเองก็คือผลพวงของการบูรณาการ พ่อกับแม่เราจริงไหมลูกเราก็คือมาจาก ตัวเรากับสามีเรา ที่จริงเราเองไม่ใช่มาจากพ่อจากแม่หรอกเนาะ เทือกเขาเรากอทุกอย่างนี่แหละบูรณาการมันในตัวเราอาจารย์อาจจะรู้สึกเอ๊ะเราใบหน้าเหมือนคุณปู่นะเราผิวขาวเหมือนคุณย่าเราตาสวยเหมือนคุณยายอะไรทำนองนี้นะคะถ้าทำทุกอย่างมาประสานกันจนเป็นเนื้อเดียวเราจะเรียกว่าบูรณาการนะคะ เมื่อเราเอาคำว่าบูรณาการมาสู่การจัดการเรียนรู้ก็หมายถึงการเชื่อมโยงองค์ความรู้ต่างๆเข้ามานะคะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกันแล้วก็สอน เพราะถ้าเราสอนเนื้อหาแบบแยกส่วน เด็กจะเอาความรู้ไปใช้ลำบาก นะคะเนื่องจากเวลาออกไปอยู่ในชีวิตประจำวันออกไปเผชิญสังคม มันตอบไม่ได้ว่าตอนนี้ต้องใช้ความรู้คณิตศาสตร์ตอนนี้ต้องใช้ความรู้ศิลปะมันเป็นเด็กต้องใช้ความรู้ทุกอย่างในตัวเองไม่มีหรอกค่ะที่ความรู้จะใช้โดดเดี่ยวต้องใช้ในลักษณะหลอมรวมกัน การเรียนการสอนเขาจึงบอกว่าอย่าพยายามสอนเด็ก ให้ เป็นความรู้เป็นส่วนๆเป็นท่อนๆแต่พยายามให้มันหลอมรวมกันนะคะหลอมรวมกันที่จุฬาจะมีวิชาวิชาหนึ่งนะคะเขาชื่อวิชาบัณฑิตอุดมคติ หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่งถึงเจ็ดมีเจ็ดตัวนะคะแล้ววิชาบัณฑิตอุดมคติเนี่ยก็จะสอนโดยศาสตราจารย์นอกราชการแล้วหรือว่าอาจารย์เกษียณที่ต้องการทำให้ชีวิตตัวเองมีคุณค่า ก็จะต้องมานั่งคิดว่าไอ้ชีวิตบัณฑิตอุดมคติเนี่ยควรจะสอนอะไรกัน แบบของการบูรณาการเนี่ยมีอยู่สี่แบบอาจารย์นะคะฟังช้าๆชัดๆแล้วก็นึกซิว่าเราเหมาะกับแบบไหนแบบแรกเลยง่ายสุดอ๋อเดี๋ยวกันเอาเอาภาพรวมกว้างๆก่อนภาพรวมกว้างๆก่อนนะคะอันแรกเลยเขาเรียกว่าบูรณาการภายในกลุ่มสาระ intradisciplinary กลุ่มสาระแต่ละกลุ่มเนี่ยมันมีลักษณะบูรณาการอยู่แล้วการงานอาชีพเทคโนโลยีสุขะก็รวมกับพละภาษาไทยก็ห้าสาระนะคะฟังพูดอ่านเขียนฟังดูพูดหลักการใช้ภาษาไทยวรรณคดีวรรณกรรมมันบูอยู่แล้วนะอังกฤษเขาก็บูสังคมนี่ยิ่งบูเลยวิทยาศาสตร์ก็ต้องบูนี่คือการหลอมรวมเนื้อหา ภายในสาระ นะคะก็จะเป็น intradisciplinary อีกลักษณะหนึ่งมองข้ามออกไป interdisciplinary เอ๊ะเนื้อหาของเรานี่เรารวมกับใครได้ไหม เวลาเราจะบูรณาการเนื้อหา เราคิดได้สองแบบแบบง่ายๆเลยเราคิดในเนื้อหาของเราว่าเราทำอะไรได้นะคะแบบที่สองเราคิดข้ามกลุ่มสาระ นะคะข้ามกลุ่มสาระ ทีนี้ อันนี้คือการบูรณาการในหลักสูตรบังเอิญสิ่งที่เรากำลังจะต้องบูรณาการเรื่องอาเซียนเนี่ยมันอยู่นอกหลักสูตรใช่ไหมคะเพราะหลักสูตรเราตอนที่เกิดปีห้าหนึ่งอะปรับปรุงหลักสูตรห้าหนึ่งดิฉันว่าเขาลืมคิดเรื่องอาเซียนหรือเปล่า ไม่ค่อยมีเลยอะไม่ค่อยมีมีอย่างมากก็อยู่ในภาษาไทยสอดแทรกไอ้ไม่ใช่ภาษาไทยสังคมอะเป็นอะไรนะ เออเป็นพวกประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านของเราอะไรเงี้ยนะคะอ่ะตอนนั้นเราต้องมองให้ลึกละนะคะ อ่าเราต้องมองให้ลึกมันจะเป็นการจัดการเรียนรู้แล้วนะคะแบบแรกเขาเรียกว่าสอดแทรก infusion infusion นะคะการบูรณาการการสอดการสอดแทรกความรู้ลงไปเช่นอาจารย์กำลังสอนอะไรอยู่เนี่ยอาจารย์สอนปักผ้านะบังเอิญอาจารย์มีภาพปักของชาวเวียดนามเวียดนามปักเก่งนะ นั่งปักอยู่เนี่ยนะคะอาจารย์ก็ให้ดูเทียบกับ cross stitch ที่อาจารย์กำลังปัก อันนี้เรียกว่าบูรณาการแบบสอดแทรกเป็นการบูรณาการความรู้โดยผู้สอนคนเดียวน่ะสอดแทรกเข้าไป สอดแทรกเข้าไปนะคะตัวเราเองเราคิดเองว่าอ๋อเนื้อหานี้เราเชื่อมโยงได้ดังนั้นวันนี้ทุกคนกลับไปได้คิดแล้วนะคะแล้วมาคุยกันอีกทีว่าคิดถูกคิดผิดก็ไว้โปรเจกต์ต่อไปนะคะว่าอ่าเราจะ infuse ยังไงเราจะสอดแทรกได้ยังไงคนสอนดนตรีใช่ไหมคะก็ดนตรีอาเซียนก็เยอะแยะ ไทยก็ใกล้กับลาวนะลาวดวงเดือนนี่ลาวก็มีไทยก็มีเอ๊ะสรุปแล้วเป็นของลาวหรือของไทยเขมรน่ะเขมรไซโยกอ่ะเราก็ว่าคนไทยแต่งแต่ทำไมมันชื่อเป็นเขมรนะคะมันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ infusion เราคนเดียวคิดคนเดียวนะคะอีกลักษณะหนึ่งนะคะคือ parallel สองคน สองคนขึ้นไปค่ะสอนต่างวิชากัน ท่านอาจารย์สอนการงานอาจารย์สอนภาษาไทยไปกับอาจารย์พละอีกคนหนึ่งหรือสองคนก็ได้คุยกันว่าเราจะบูรณาการอะไรดีโดยที่มันมีหัวเรื่องเดียวกัน คิดหัวเรื่องขึ้นมาหนึ่งเรื่องนะคะแล้วเราจะเอาอาเซียนอะไรเข้าไปใส่นะคะแล้วกันเรียกคู่ขนานนะคะ อีกลักษณะหนึ่งอ่ะ parallel นะคะสรุปต่างวิชาการร่วมกันวางแผนการสอนแล้วก็โดยเน้นธีมเดียวกันก็คือเราก็เน้นธีมอาเซียนนั่นแหละ เราจะทำอาเซียนนะเอ๊ะเราจะสอนอะไร ภาษาอังกฤษอาจจะบอกว่าฉันจะสอนแปลเพลงอาเซียนนะอ่าภาษาไทยก็บอกว่าฉันจะเอาเพลงอาเซียนมาทำเป็นคำประพันธ์ไทยอ่าว่ากันไป พละศึกษาบอกว่าฉันจะสอนกีฬาอาเซียนกีฬาไทยที่ในอาเซียนมันเล่นกันหมดเท่าที่ดิฉันเห็นก็ตะกร้อเนาะเออมีอะไรอีกล่ะนะคะว่ากันไป parallel เห็นไหมคะยากขึ้นกว่า infusion ดิฉันว่าในชั้นเรียนต้นๆเนี่ยเรา infusion กับ parallel ก็พอนะคะ อีกลักษณะหนึ่ง multi บางคนก็อ่านว่า multi นะคะ multidisciplinary นี่คือตั้งแต่สอง ซับซ้อนมากขึ้นนะคะก็คือ infusion นั่นแหละสอนต่างวิชากันวางแผนร่วมกันกำหนดธีมร่วมกันนะคะ หลังจากนั้นก็ต่างคนต่างสอนตามแผนการสอนของตัวเองต่างคนต่างประเมินเด็ก อันนี้เรียกว่า multidisciplinary นะต่างวิชามารวมกันช่วยกันคิดนะคะว่าจะสอนอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปต่างคนต่างสอนตามแผนการสอนของตัวเองแล้วก็มอบหมายงานให้ตามความสมัครใจของแต่ละคน ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องคะแนนว่าจะต้องมารวมกันอันนั้นจะเป็นอีกตัวหนึ่ง transdisciplinary นะ อาจารย์เอาเอาเอาที่อาจารย์ใช้ได้ตัวนี้ transdisciplinary มันสูงกว่า multi นะคะก็คือต่างคนต่างสอนต่างวิชามารวมกันเขียนแผนการสอนร่วมกันมอบหมายงานเด็กร่วมกันแล้วก็ประเมินร่วมกันตัวนี้จะออกมาเป็นโครงงานเท่านั้นค่ะอาจารย์ โรงเรียนคงได้ได้ทำโครงงานนะคะที่บูรณาการทั้งแปดกลุ่มสาระ ลักษณะนี้ก็คืออาจจะเป็นโครงงานอะไรเกี่ยวกับอาเซียนสักอย่างหนึ่งแล้วก็แจกกันไปทำแจกกันไปทำแต่ว่าออกมาเป็นงานชิ้นเดียวภาษาไทยก็ประเมินการนำเสนอโครงงานโดยการพูดโดยการเขียน รายงานภาษาอังกฤษ ก็อาจจะดูคอนเทนต์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องสุขภละดูดีมีไหมนะคะมันจะเป็น step step ของมันนะคะแต่ดิฉันจะบอกว่าอันนี้จะยากมากสำหรับโรงเรียนมัธยมมาศึกษาที่ เวลาว่างไม่ค่อยตรงกัน เพราะมันต้องเข้าสอนด้วยกันเป็น team teaching ถ้าอย่างนี้ไม่ได้อาจารย์ลดดีกรีลงมาเป็น multi ไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ลดลงมา parallel ถ้าไม่ไหวจริงๆ กูก็บูกูคนเดียวละวะ infusion ก็ได้ ก็เรียกว่าเรา go อาเซียนแล้วนะคะดูตามบริบท ดูตามบริบท ดูตามความเหมาะสมว่าเราทำได้แค่ไหนนะคะ นี่คือเรื่องของการจัดการเรียนแบบบูรณาการที่ไม่ได้ลงเวิร์กช็อป เพราะจริงๆ ถ้าเรื่องเรื่องลงเวิร์กช็อปแบบ content เมื่อไหร่วันเดียวไม่อยู่อาจารย์ต้องสองวันนะคะ ห้องสังคมเนี่ยเขาเวิร์กช็อปเพราะว่าอาจารย์วลัยเขา ยังไงสังคมมันต้องบูรณาการต้องทำหน่วยอาเซียนศึกษาเข้าไปแล้วนะคะแต่ว่าอังกฤษก็จะงงๆนิดนึงเพราะว่าอังกฤษมันไม่ถึงขั้นต้องเป็นหน่วยอาเซียนศึกษา มันแค่บูรณาการแบบสอดแทรกก็ได้แล้ว parallel ก็ได้แล้วนะคะ พอเราคิดหัวข้อพวกนี้ได้แล้ว มันจะออกมาเป็นเนื้อเดียวกันก็ต่อเมื่ออาจารย์สมมติอาจารย์ไปถึง transdisciplinary กับ multidisciplinary นะ หรือ parallel ก็ตามมันจะออกไปที่หน่วยการเรียนรู้นะ แต่แบบแรกอาจารย์จะไม่จำเป็น อาจารย์นึกจะพูดขึ้นมาอาจารย์ก็พูด แต่จะคิดไว้ก่อนนะว่าอาจารย์จะพูดเรื่องนี้นะแต่เดี๋ยววันนี้ฉันจะสอดแทรกเรื่องนี้อาจจะใส่เข้าไป ครูประถมศึกษาที่ดิฉันเห็นน่ะ พอเขาสอนเรื่องธงไตรรงค์เมื่อไหร่แล้วเขาขึ้นธงอาเซียนสิบชาติเลยนะคะนั่นครูบูรณาการคนเดียว แต่ถ้าอาจารย์เปาทายอาจารย์ทรานเมื่อไหร่ แม้กระทั่ง parallel ก็เหอะดิฉันว่ามันจะออกไปที่ต้องมาทำหน่วยการเรียนรู้ร่วมกัน คือมาช่วยกันคิดว่าสาระอันนี้นะ ฉันจะพูดเรื่องนี้ ฉันเอามาตรฐานนี้มาตัวชี้วัดมา ไม่ใช่ต่างคนต่างบูแล้วก็แบบ มันนอกหลักสูตรอาจารย์งั้นเราก็ทำไปไร้ประโยชน์ ทุกวันนี้เราสอนจริงๆไม่ค่อยจบตัวชี้วัดเลยเนาะจริงไหม แล้วมีอาเซียนเข้ามาแล้วเราไม่ดูตัวชี้วัดด้วยนี่ อาจารย์คะ เราไปไม่รอดนะ แต่ดิฉันดิฉันจะเรียนอาจารย์นะคะ เนื้อหามันอ่านกันได้ แต่กระบวนการสร้างคนให้มันเป็นพลเมืองในอาเซียนนี่สิ ใช้เวลานานมากกว่า อยู่ที่กระบวนการของอาจารย์ ตรงนี้อ่านได้อาจารย์ทำเนื้อหาธงเทิงใครๆก็รู้ดอกไม้เงินตรารู้หมดนะคะจะทำยังไงเราจะสร้างคนของเราให้มันเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งต่อสู้เป็นนายก็ได้ในอาเซียนตัวนี้อาจารย์คะอนาคตอยู่ในมือของทุกท่านนะคะรักษาเวลาค่ะสามโมงครึ่งพอดีเดี๋ยวแต่ละห้องจะมารวมกันตรงนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณที่ สร้างสีสันให้กับห้องเรียนโดยเฉพาะท่านอาจารย์เพชรประดับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็อาจจะได้เจอกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ